เอาชนเว้ย นานๆทีกูได้เจอมึงฉลองสักหน่อย
ตั้งแต่เรียนจบกันมาแม่งรวมตัวกันยากชิบหาย
อืม
ไอ้ปาแม่งก็ทำธุรกิจ
จริงไอ้โด่งนะไปเรียนต่อเมืองนอกโหกูเลยเชื่อแม่งเลย แต่จะว่าไป กูก็แอบอิจฉามันเหมือนกันนะ
อันจริงป่ะ คนที่กูตกใจสุดคือใครรู้ป่ะ ไอ้แม่ก็ไข่ มึง มันแต่งงานคนแรกของกลุ่มเลยนะเว้ย บ้าเปล่า
แต่แต่เจ้าสาวมันคือจ้าโอนะ
สมหน้ามันตอนเด็กชอบไปแซวมันนะ ยีราฟยีราฟยีราฟเป็นไง
ยีราฟกินใบไม้
แต่งงานกับยีราฟจบเลย
ผมว่าแดกใบไม้ทั้งวัน
มึงก็ไปแซวมัน เอ้าเธอ เป็นไรอ่ะ
เอ้าหลินป่วยเหรอ กินยายังอ่ะ
อืมปวดหัวนิดหน่อยอ่ะ
อืม ยานิดนึงไหม
เออกูว่างานเลี้ยงต้องเลิกลาแล้วมั้งเพื่อน
เออว่ะโทษที
โอ้ยไม่เป็นไรเลยเธอกินเถอะเราไม่เป็นไรหรอกนานๆทีจะได้เจอแบงค์
เออ เราว่าเรากลับก่อนดีกว่าเธอจะได้พักผ่อนด้วยไง
เราบอกว่าไม่เป็นไรไง แค่อยากหาอะไรกินนิดหน่อยอ่ะแต่กินยาก็หายแล้ว
แล้วเธออยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาไปซื้อให้ไหม
อืม อยากกินอะไรง่ายๆอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่อยากกินเส้นน่ะ
งั้นไข่ตุ๋นไหมทำง่ายดิ
ไม่อยากกินไข่อ่ะ
งั้น ต้มจืดสาหร่ายวุ้นเส้นเต้าหู้หมูสับไหม
อืม เขาว่ามันจืดไปอ่ะ
จืดไปงั้นต้มแซ่บ
นี่แบงค์ เราไม่สบายอยู่นะแซบไม่ไหวหรอก แค่อยากกินอะไรง่ายๆอ่ะ
อืมแต่เธอครับ เธอไม่เอาก๋วยเตี๋ยวไม่กินไข่ตุ๋นต้มจืดไม่ชอบต้มแซ่บไม่ใช่เขาว่า มันเรื่องไม่ง่ายหรอก
นี่เธอว่าเขาเรื่องมากเหรอ
อ๋อไม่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 โอ้
เขาไม่กินแล้วก็ได้
โอ้โอ้ไม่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 ครับไม่ครับไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับเขาไม่ว่าเธอหรอกครับโอ้โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ยหลินขอโทษครับ
มึงหยุดครับ
หืม
มึงหยุดเลยนะตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะมึง มึงนั่งลงไปเลย
โอ้ขอโทษครับเพื่อนครับ
นี่หยุดเล่นกันได้ไหม เขาหิวอ่ะ
นึกออกละ อันเนี้ย ง่ายแน่นอนเหมาะสำหรับคนป่วยด้วย เป็นไงง่ายสมใจไหม
อืม
กินเยอะๆนะเดี๋ยวจะกินยา
เอาอีก
ไอ้ต๋อง กูอยากกินอะไรง่ายๆมั่งอะทำให้กินมั่งเด
เรื่องมึง
เอ้า
อยู่นู่นอะไปทำกินเองเลย กูทำให้แต่แฟนอย่างเดียว
ใช่สิกูไม่ใช่หลินนี่หว่า
ก็รู้ตัวนี่
ทำไมเธอดีกับเขาจัง
ก็เขาอยากให้เธอยิ้มไง ได้ไหม
เธอกินมั่งนะเขาป้อน อร่อยดีนะแบงค์
เหม็นอะไรปะวะ
เหม็นอะไร
เหม็นความรักอะ โอ้ยมันร้อนจังเลยอะ มึงมีแต่ลมได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องแถมน้ำมา
อ๋อโทษทีกลัวมันไม่เย็น
พี่แบงค์สุดหล่อกินไหมครับโอ้กินครับ
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ